เอาละ ล็อกเครื่องปี้ตกใจหมด แล้วเจอเป็นตัวใหม่นะทุกคน ไม่รู้ว่าอยู่ไหน วิ่งแล้วแล้วกัน ผมเจอแล้วนู่น แล้วเพื่อนโดดแรง โอ้ย แล้วมันเจอผมทุกคน เอาดี ฉีกก่อน ไปไหนละ โอ้ยอะไรเนี่ย เอ้า ยังไม่ทันอะไรเลยทุกคน สักหน่อยไหมเพื่อน เปลี่ยนเป้าหมายวะ ถามเพื่อนก่อน เอ๊ะ เสียงใกล้ๆ อ๋อแล้วคนนี้ไล่ไปเรื่อยหรือเปล่าเนี่ย เรากลับไปซ้ำ ต่อ มีแต่เครื่องหมดกำลังด้วย เรียบร้อยหนีไปกล้า ได้อยู่หนึ่งเครื่องแล้วเราเพื่อนเราไม่มีใครปั่นเลยเหรอ ผมว่าจะไปปั่นข้างบนนะ ไม่ไปละ มีเครื่องตรงนี้ <coughs> มีสวิตช์คนตายอ่ะ แล้วเพื่อนดึงแล้ว ดึงเร็วอย่างนี้เพื่อนตายเร็วหรือเปล่า แล้วพี่กระโดดแบบ ดึงดึงดองดองวะ เอ้า เดี๋ยวนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าเหตุการณ์ดูแถวนี้ดีกว่า ไปไม้บ้านซ้ายไปแล้วหนึ่ง แล้วเจอเพื่อนผมบนหนาว ไม่ทันขาดคำเลย แขวนไหนวะห้องวีป่ะน่ะ ห้องวีบ้านเล็ก ผมแขวนก่อนแล้วผมรอช่วยก่อนน่าจะรอช่วยได้อยู่ ไม่น่าจะเจอผมอ่ะ น่าจะไปละ เฮ้ย มันมี quest ผมด้วย ไปขึ้นไปก่อนเพื่อน เอ้า quest ผมหายไปละ โอ้ไม่ทันอีกละ ไม่ผ่านสักที โอ เค เอา killer ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยนั่น quest ผมอยู่นั่น ผมต้องมารับ quest ก่อน ผมรับมันตั้งนานแล้ว quest เนี่ยมันไม่ผ่านเลย แล้วไงต่อ ผมส่องไฟ ไม่ทันเขาหันหน้าหนี มีเสียงดนตรีด้วยอ้าวเรียบร้อย เพื่อนเจอของดีเข้าไป บอด แล้วผมเอาบอดไง <laughs> เฮ้ยมันเอาจริง โอ้ตอนนี้โล่งมาก คิดถูกคิดผิดเนี่ย โอเคมันไม่ได้เราทุกคน เครื่องเดียว ผมปั่นแยกเครื่องนี้ก่อน โอเคฮิวก่อนก็ได้ <coughs> เพื่อความ ปลอดภัยกับตัวเอง ตอนนี้น่าจะไล่เนียอยู่นะทุกคน ไม่รู้ว่าหลุดหรือยัง น่าจะหลุดละ เพราะว่าเนียรีครบตัวเอง แต่ว่า มันจะมานี่ เดี๋ยวเรารอซ้ำ เครื่องต่อ แบบชิวๆ ทีมเราตึงไปไหมเนี่ย เอ้า <laughs> สองรอบแล้วที่ผมทวงแบบ ทวงเลย <coughs> ทวงใครนะทวงเคสอะ ทวงปุ๊บล้มปั๊บอะสองรอบแล้ว ดูทรงแล้วน่าจะมาเครื่องนี้นะ มาละ โอ้เจอเพื่อนเหรอ โอเคมีคนช่วยแล้วเราปั่นต่อดีกว่า อีกอึดใจเดียวเพื่อน เรียบร้อย5เครื่อง e-sport เอ้ย quest ผม อันนี้คือผ่านแล้วปะ โอ้ยอยู่นู่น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  ต้องมาผสมผสานเศษเสี้ยว สวย ผ่านสักที หายแล้วทุกคน คนยังรอดอยู่ครับ เฮ้ยเขาทิ้งผม เกือบแล้ว หายแล้วประตูเปิดละ โอ้ย แล้วอะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้วะเนี่ย ผมปีนหน้าต่างแล้วได้ยินเสียงดนตรีขึ้นมา จะเอ๋เลย อะไรจะซวยขนาดนี้ เพื่อน แล้วเลยมีเพื่อนวิ่งมาช่วยอยู่แล้วไม่ออกหรอก ต้องรีบวิ่งเลยครับเพราะว่าบอลโล่ผมจะหมด สวยถ้าติงนี้ก็รอดเลย รอดอยู่รอดอยู่นึกว่าไม่รอดซะละ เห็นเพื่อนไปทางออกกันหมดเลย เพราะเราได้209เด็กกูอ่ะ อ๋อเดี๋ยวนี้มันขึ้นแบบว่า บอกด้วยว่าใครออกมาแล้วด้วยทุกคน ก็ดีแฮะ โอเคครับทุกคนเจอกันคลิปหน้า See ya.
ชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนาฉันชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนา